โจทย์ใหญ่ในการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2569 ของพรรคการเมืองนะครับผมมองว่าพรรคการเมืองต้องมองให้เห็นปัญหาแล้วไม่ได้ปล่อยให้ตำรวจหรือข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนี่ยเดินตามลำพังเช่นปล่อยให้ตำรวจตามสน.ต่างๆพนักงานสอบสวนน่ะต้องรับสำนวนไป 300-400 คดีต่อเดือนอย่างเงี้ย แล้วไปบังคับว่าเขาต้องเคลียร์คดีให้ได้อะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ได้แล้วนะครับต้องมองปัญหาว่าเฮ้ยจริงๆไอ้300-400 คดีนั้นน่ะอาจจะมาจากแก๊ง 2-3 แก๊ง ถ้าจับแก๊ง 2-3 แก๊งและสามารถตัดแขนขาของแก๊งเหล่านั้นได้ไอ้300 คดีนั้นหายไปหมดเลยนะอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจหรือข้าราชการเขาทำเองไม่ได้อันนี้พรรคการเมืองทำได้เช่นทำยังไงก็ผลักดันเลยกฎหมายหรือกลไกในการควบคุมหรือป้องกันการมีส่วนร่วมกับองค์กรอาชญากรรม โดยเฉพาะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยอันนี้ทำได้เลยนะฮะถัดมาครับผมมองว่าเฮ้ยเรามองว่านี่คือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอ่ะ แผ่นดินทองยังเป็นอยู่นะแต่นี่คือเป็นแผ่นดินธรรมจริงหรือเปล่าคือเราต้องทำให้ข้าราชการจำนวนมากนะครับที่เขาอยากจะบังคับใช้กฎหมายแต่เขาไม่รู้ว่าสัญญาณจริงๆคืออะไรคือถ้าเขายังเห็นว่าในรัฐบาลยังมีคนที่มีส่วนร่วมกับองค์กรอาชญากรรม ไม่ว่าจะรับเงินตรงๆหรือรับเงินมาแล้วมาขับเคลื่อนหรือรับส่วยอะไรเงี้ย นะครับหรือคอยป้องกันข้าราชการที่มีส่วน นะครับอันเนี้ยต้องให้ชัดเจนว่าเวลาตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่เอาคนเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลข้าราชการเขาจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็กล้าบังคับใช้กฎหมายหรือกล้ามากระซิบหรือกล้าให้ข้อมูลหาไม่แล้วเขาก็แน่นอนครับเป็นข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยเขาก็ไม่กล้าร้องเรียนนายหรอกเพราะเดี๋ยวอาจจะโดน เดชะขึ้นมาด้วยวิธีการบางอย่างทำให้เขาหลุดจากตำแหน่งหรือว่าโดน ยับยั้งการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอะไรเงี้ยหรือเป็นอันตรายต่อ ความมั่นคงในอาชีพเขานะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือ แผ่นดินทองจะเป็นแผ่นดินทองของใครอย่างเงี้ย การตรวจสอบนะครับอย่างรอบด้านเกี่ยวกับที่มาของเงินในการเข้าซื้อสินทรัพย์หรือการทำธุรกิจเนี่ย ที่มันเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมเนี่ยนะครับ มันต้องตรวจสอบนะครับ อย่าหว่านด้วยการออกกฎหมายบางอย่างมาตรวจสอบทุกองค์กรและถือโอกาสตรวจสอบ NGO และสื่ออะไรเงี้ย ซึ่งเป็นภัยต่อรัฐบาลแต่ไม่ได้เป็นภัยต่อประชาชนเนี่ยมันต้องเอาให้ชัดว่าที่เราบอกว่าเราต้องการตรวจสอบทางการเงินและกิจกรรมขององค์กรที่กระทำผิดกฎหมายมันต้องเป็นองค์กรอาชญากรรม แล้วผลักดันกฎหมายตรงนี้ลงมาแล้วตรวจสอบทางการเงินและทรัพย์สินของเขาและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอย่างมุ่งเป้าอย่างเฉพาะเจาะจง นะครับทำให้เกิดความมั่นใจกับประชาชนและก็ นานาชาติที่เขาจะร่วมลงทุนหรือว่าทำการค้ากับเราหรือว่า มีส่วนร่วมกับสถาบันการเงินเขาเราอ่ะเขาจะมั่นใจมากขึ้นว่าอ๋อเนี่ย เราเอาจริงกับเรื่องนี้และ ทุกอย่างที่เราพยายามขอความร่วมมือมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาไม่ได้เอาความร่วมมือจากเขาแล้วมาดัดแปลงเป็นเครื่องมือในการปราบปรามภาคประชาชนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ตรงนั้นนะครับแล้วความร่วมมือมันจะมาเอง